นะครับ แล้วก็การแก้ไขคำฟ้อง มันสามารถทำได้ไม่ใช่เป็นการรื้อฟื้นคดีอาญาเหมือนของผู้ต้องหาหรือครูจอมทรัพย์ที่คุณเอามาออกรายการ มันไม่เหมือนกับคดีอื่นๆที่มีการ นะครับ แก้ไขคำฟ้องไอ้นั่นคือเป็นการรื้อฟื้นคดีอาญาของผู้ต้องหาหรือจำเลยที่บอกว่าเป็นแพะ แล้วก็อ้างว่ามีพยานหลักฐานใหม่แต่ของเราไม่ใช่ของเราคือคุณไป ฟ้องเขาในข้อหาร่วมกันประมาทซึ่งในประมวลกฎหมายอาญาไปถามนักกฎหมายทั่วประเทศก็ได้ว่ามีข้อหาร่วมกันประมาทไหมถ้าในกรณีที่รถไม่ได้ชนกันเรือไม่ได้ชนกันคนบนเรือ5คนจะร่วมกันประมาทได้อย่างไร นะครับไปถามอัยการปรเมศอีกครั้งว่า ในคุณเป็นอธิบดีเนี่ยกฎหมายมาทั้งชีวิตคุณเนี่ยนะ คุณไปดูเลยว่าประมวลกฎหมายอาญาข้อหาร่วมกันประมาทมีไหม ถามอัยการดาวก็ได้ที่เจ้าของสำนวนเนี่ย มีไหมข้อหาร่วมกันประมาทในประเทศไทยไม่มี